วางอาหารไว้สี่มุมพร้อมกับยันเดินสี่ก้าวเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงจุดกึ่งกลางอะไรกันน่าจะได้ผลนี่
เดิน
และมันก็ได้พาเขามาในดินแดนหมอกสีเทาพร้อมกับจิตวิญญาณของอีกสองคนหญิงหนึ่งชายหนึ่งทั้งคู่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกก็งงไม่แพ้กันแต่เหมือนในโลกแห่งนี้เขาบันดาลทุกอย่างได้ดังใจนึกเรียกผมว่า
พร้อม เป็น ทั้ง พระ แต่
The Fool พอคุยกันก็เริ่มได้ข้อมูลว่าที่นี่มันมีสิ่งที่เรียกว่าผู้วิเศษไอ้นี่นั้นก็อยากเป็นมาตลอดไอ้หมอนี่ถึงจะระแวงแต่เลือกจะสวามิภักดิ์เขาเลยได้พักพวกมาแม้จะกำลังงงกับโลกใบนี้อยู่ก็ตามโดยหมอนี่ถูกส่งมาในโลกคู่ขนานในร่างของคลายโมเรติชายที่ปิดชีวิตตนด้วยเหตุผลบางอย่างเรื่องที่หมอนี่สืบมันคืออะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือมันต้องสำคัญและกูมาโลกนี้ได้ยังไงก็ยังไม่ทราบจนเขาได้เจอกับดันสมิธเขาเป็นผู้วิเศษที่สามารถควบคุมความฝันได้และกำลังตามสืบเรื่องโศกนาฏกรรมที่คลายนั้นอาจมีส่วนเกี่ยวข้องทางเลือกของเขาตอนนี้มีไม่มากจึงได้เข้าร่วมกลุ่มกับผู้วิเศษกำลังต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างในเงามืดกับ
ใหญ่ แม้ เรื่อง แต่ และ และ ทาง จึง ที่
Lord of Mystery ตามได้ที่ musethailand ครับ